ถ้าจะพบผู้ใดให้ดูกาล ผีโบราณ
จะปอจะแม่กี่ดอก
โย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  ถ่ายให้แล้วนะใส่กลางไกลใส่ขวาก็ ของหน้ามา
หาว่า ไซก็ได้ยาก ต้องลำบากทุกข์ร้อน มาแต่
สาม ครบเลย เป๊ะเลยเว้ย เนาะ กลับแล้วละหายแล้ว อืม ไอ้เหลี่ยมยิงทันนักวะ
อืม
นะชื่อว่าเป็นเทวดาปู่ฤาษีนารอด มีเป็นความสูงสร้างสุขภาพพลานามัยพลังอะไรใดอยู่มาตั้งกาย มีทั้งทรัพย์มีทั้งบริวารมีทั้งเงินทองและสุขภาพอันตรายใดๆอยู่มาตั้งกายขอมีโชคมีชัยตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปด้วยสาธุสาธุ โอเคเอานะไม่ได้รางวัลเอามาถวายกู
ใบเดียว
เจ็ด สาม
สามหนึ่งสาม
สาม
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
น่ะ
กี่หันเก้าอยู่เนี่ยนี่เจ็ดสามเก้าอ๋อสี่สอง
เก้ากับหก
ฮะสองตัวอะไร
หนึ่งเก้าหนึ่งสาม
อ่ะนี่นี่ นี่นี่ เจ็ดหนึ่งละ
เจ็ดสามหก
เจ็ดสามเก้าอันนี้เหรอ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งสาม
หนึ่งเก้าหนึ่งสาม
สองตัวหนึ่งเก้าหนึ่งสาม
เจ็ดสามเก้า หนึ่งเก้า เจ็ดสามหก ห้าแปดสามตัวเจ็ดสามหกสองตัว
ห้าแปด ห้าแปด
ห้าแปด ปูนาหลอดนะ
ห้าแปด
ห้าแปด ปูนาหลอดนะครับวัด วัดป่าห้วยบง
ลงไปติดแอร์กับฮื้อแม่แล้วนี่นะว่า